เห็นอะไรแวบๆวะ โอ้โหแม่เจ้า มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ท่อเอดูแลนนะครับผสมสองที โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับ
ได้
อ้าวชาว TikTok เอาแล้วมึงทำอะไรครับอบต
อ๋อถอดท่อ
โอ้โหถอดปลายท่อครับ นี่เว็บหนึ่งสองห้าจอดไว้นานอีกแล้วนะครับ ซื้อน้ำมันมาไว้สองอาทิตย์แล้วครับบูดอีกแล้ว ดูจะทำอะไรวะโอ้โห ได้ปะ อุปกรณ์ ทำอะไรฮะพี่ดก
ต่อ เดี๋ยวต่อ
เอาเปลี่ยนต่อเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนอันนี้นี่เดิมละนี่เดิมละ โอ้โหนี่ทำเดิมแล้วครับใส่ไหมเพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้นะครับ เออใส่เอนดูรานคอมันเอ้ยปลายมันได้ใหญ่เนาะ
อืม
แล้วก็มันมันโล่ง เนาะที่เราขี่ไปคลิปแล้วเนาะ
โล่งว่ามันอ่อน
มันโล่งอ่ะ
โล่ง
มันโล่งมันโล่ง เกียร์สี่กูไม่วิ่งเลยนะใส่เอนดูรานอ่ะ นะครับตอนแรกผมคิดตอนเนี้ยกำลังจะลองว่าไอ้ท่อใบเนี่ย นะครับ เนี่ยที่เราจะใส่กันเนี่ยเราจะเอาเอนดูรานมาลองนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าว่ายังไงเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจะได้เปรียบคอท่อหรือเปล่า
ได้อะ ได้อะ
ได้ไป
ได้อะใส่ข้างนอกได้เหรอใส่ข้างในก็ไป
ได้ สักหน่อยมั้ง แว่นตารุดโอเคเดี๋ยวพามาดูนี่ก่อนนี่ของแท้
ไป
นี่ของแท้ พอดีโนวานะครับ ปลายมันหลุดเนาะ
ไปมันหลุด
ไหนว่าปลายอะปลายอะเดี๋ยวไปดูก่อน ดูปลายก่อน วันนี้สั้นๆเลยคลิปสี่นาทีห้านาทีพอ
ปลายมันได้รถแต่ไหนของอะไรอ่ะ
เออ
จุกมันอ่ะ
ปลายอะจุกอะเออเนี่ย อะไรวะจุกท่อเหรอจุกท่อเหรอใช่ไหม
หัว
ใช่ไหม
ปลายมันนะ
ปลายเนาะ
อืม
เนี่ยจุกเนี่ยมันหลุดนะครับจุกนี่หลุดแล้วก็ เนี่ยฮะมันขี่ปุ๊บมัน ยายแก้วมันสะเด็นเนาะ
อ่ากระเด็นนะ
<laughs> สะเด็นแปลว่าอะไร นะกระเด็นกระเด็น
กระเด็นนะ
อ่ากระเด็นหลุดออกหมดนะครับมันหลุดออกก็เลยแบบถอด
มันหลุดออกอ่ะ
แล้วก็ลองดูว่าเราจะใส่ไอ้เนี่ยปลายเดิมได้ไหม
ใช่ไม่ได้
ใส่ได้ไหม
ใช่ไม่ได้อ่ะ
ทำไมไม่ได้
ก็มันไม่ได้อ่ะ
อ่าก็ดูกันกลางทำไมไม่ได้ก็บอกกันกลางเนี่ย
นอดมันไม่ได้
มันไม่เหมือนกันนะครับนี่สามจุดแต่นี่เป็นเดิมไม่ได้ผ่านะดูข้างในไม่ได้ผ่าว่าจะใส่เล่นๆก่อน แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ไปตามท่อใหม่มาเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เหลือแค่นี้นะครับคือคือว่าสองจังหวะรถมันสั่นเนาะ
อืม
มันสั่นนะฮะ
ตุ่มแหงก้า
รถมันรถมันแรงมั้ง แต่ไอตอนเครื่องเย็นนี่วิ่งโอ้วิ่งหาพ่อหาแม่มันเตอะนะ
อืม
สุดยอดเลยนะ แต่เวลาเครื่องร้อนนี่เครื่องเริ่มหนืดๆนะครับแต่เดี๋ยว ท่านอบต พามาดูหน่อยฮะ
ต่อมาอีอ่ะเจ้าต่อ
อืมทำไมอบตมาแล้วครับพามาดูของจริงนะครับ <laughs> เห็นอะไรแวบๆวะ <laughs> โอ้โหแม่เจ้า มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ท่อเอดูแลนนะครับผสมสองที อันนี้คือท่อช่างนันนะฮะท่อช่างนันบวกกับ Endurance ครับใบละสี่ร้อยบาทอันนี้คือลองมาต่อเล่นๆเฉยๆนะครับ
ฟังเสียง
มันก็จะฟังเสียงไหม เอาไงดี
ฟัง
เออฟังครับมอ ฟังครับมอเดี๋ยวก่อน กูแบบขอแบบไม่มีนี่ก่อน
มีอ่ะ
ไม่มีปลายนะ ไม่มีปลายก่อนนะครับเดี๋ยวท่านอบตนี่จะออกแบบแนวแข่งนะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองก่อน โอ้โหแม่เจ้า เสียงแสบหู ค่อยๆเบิ้ลเนอะแสบหู โอ้โหโอ้โห เนี่ยรถสนามจะใส่แบบนี้ โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอรอเสียง iPhone ก่อน iPhone มัน drop เสียงคนเดียวอะ
ลดเสียงอ๋อมันลดเสียงอ่ะ
เออเวลาอยากฟังฟังไม่ค่อยเต็มเลยไม่เป็นไรเนาะเราก็ถ่ายแบบเล่นๆดู ตอนนี้มาเรามาใส่ท่อนะครับ Endurance อันนี้ครูขอทดลองเองนะ เอามาทดลองอ่ะโอเค Endurance เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโอ้ย มาแล้วฮะ ดูฟังข้างปลาย ยิงเลย เสียงนุ่มอ่ะ
ไม่ทางถ่ายปะ
เสียงมันนุ่มนะ เสียงนุ่มเสียงนุ่ม ดู อ่ะอ่ะได้ไหม โอ้ เท่เลย เอาแน่ เอาแน่กี่ร้อยเนี่ย
เอาใหญ่อะ ป๊อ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  ป๊อป๊อ
โอ้ของจริงของจริง ไม่ได้ยืดฮะเราเอามาเล่นๆเฉยๆนะครับเอามาแบ่งกันดู โอเคไปเลย โอเครอเสียงเข้าแป๊บหนึ่ง เสียงมัน drop
ใส่ร้อยสามห้าเลย
เดี๋ยวใส่ร้อยยี่สิบห้าเหรอเดี๋ยวค่อยดูใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้ ได้ป่ะไปใส่ก่อนนู่นก่อนนะครับโอเคก็ เดี๋ยวรอเสียงเข้านะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมหาปลายท่อก่อนใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับหรือว่าช่างนันอยากจะส่งให้ก็จัดมาครับเดี๋ยวรอคุยกับช่างนันก่อน นะครับตอนนี้ขี่ขี่ไม่ได้ครับเพราะว่าปลายท่อมันหลุดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยว ไว้ไปดูร้อยยี่สิบห้าอีกคันหนึ่งครับว่าเสียงมันจะเหมาะกับลูกโตไหมว่ายังไงนะครับเพราะว่าใส่ร้อยสิบห้าสามมันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันโล่งไปโอเคครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ